เทศบาลตำบลนครชุมขอเชิญพี่น้องชาวกำแพงเพชรทุกท่านร่วมชมตลาดย้อนยุคและร่วมชิมอาหารพื้นบ้านข้าวหวานและขนมไทยๆหลากหลายเมนูเด็ดมากกว่า 50 รายการที่ขนมารวมกันไว้ให้พี่น้องเลือกรับประทานกันอย่างจุใจกับบรรยากาศแบบไทยๆสไตล์โบราณย้อนยุคเชิญคุณร่วมย้อนความทรงจำบันทึกความรู้สึกดีๆในงานตลาดย้อนยุคครั้งที่ 7 ในวันที่ 8 9 และ 10 กรกฎาคม 15 นาฬิกาหรือ 3 โมงเย็นเป็นต้นไปณบริเวณร้านก๋วยเตี๋ยวผัดไทยแม่สุภาพตลาดนครชุมงานนี้ไม่ควรพลาดวันศุกร์ที่ 8 วันเสาร์ที่ 9 และวันอาทิตย์ที่ 10 กรกฎาคม 15 นาฬิกาหรือ 3 โมงเย็นเป็นต้นไปจัดใหญ่จัดจริงโดยเทศบาลตำบลนครชุม เทศบาลตำบลนครชุมขอเชิญพี่น้องชาวกำแพงเพชรทุกท่านร่วมชมตลาดย้อนยุคและร่วมชิมอาหารพื้นบ้านข้าวหวานและขนมไทยๆหลากหลายเมนูเด็ดมากกว่า 50 รายการที่ขนมารวมกันไว้ให้พี่น้องเลือกรับประทานกันอย่างจุใจกับบรรยากาศแบบไทยๆสไตล์โบราณย้อนยุคเชิญคุณร่วมย้อนความทรงจำบันทึกความรู้สึกดีๆในงานตลาดย้อนยุคครั้งที่ 7 ในวันที่ 8 9 และ 10 กรกฎาคม 15 นาฬิกาหรือ 3 โมงเย็นเป็นต้นไปณบริเวณร้านก๋วยเตี๋ยวผัดไทยแม่สุภาพตลาดนครชุมงานนี้ไม่ควรพลาดวันศุกร์ที่ 8 วันเสาร์ที่ 9 และวันอาทิตย์ที่ 10 กรกฎาคม 15 นาฬิกาหรือ 3 โมงเย็นเป็นต้นไปจัดใหญ่จัดจริงโดยเทศบาลตำบลนครชุม